สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมเนาะกับแนวทางชุดโค้งสุดท้ายนะคะพี่พี่จ๋าแอดให้ไป6คู่เน้นไปที่3คู่นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเดี๋ยวเรามาดูผลสรุปกันก่อนเนาะพี่ๆจ๋าค่อยดูแนวทางของตัวใหม่นะคะ ซึ่งวันที่ 11 แอดให้เด่นที่ 5 2 6หรือใครนะจะนำไปวิ่งไปรูดนะคะมาดูผลกัน ผลในรอบแรกเลยค่ะ ก็คือรอบเฉพาะกิจเนาะ377ล่าง57นะคะ5มานะคะ ถ้าใครนำไปวิ่งไปรูดเนาะเด่นวิ่งรูด3ตัวนี้นะคะ ก็จะได้57นะคะ ส่วนในรอบพิเศษนะคะ540ล่าง50ก็จะมา5ทั้ง50แล้วดูแอดไปเน้นที่52กับ59เสียดายมากเลย ในรอบปกตินะคะ102ล่าง62เด่นที่2มาเด่นที่6มาใครนำไปวิ่งไปรูด3ตัวนี้ได้หมดเลยนะคะพี่ๆจ๋ามาทั้งหมดเลยแต่ตัวที่แอดจับคู่ดูพลาดไปเช่นกันนะคะในรอบ VIP นะคะ472 2มาอีกแล้วล่าง02 2มาอีกแล้วนะคะพี่ๆจ๋า แอดมาในรอบ VIP บนนะคะมาในตัวกลับตัวที่แอดเน้นนะคะ วันนี้มาคู่เดียวเนาะเมื่อวานยังมา2นะคะวันก่อนก็มา2ยังไงก็ตามต่อกันแล้วกันนะคะพี่ๆจ๋าตามต่อกันของวันที่11นะคะ วันที่11สิงหา66แอดไปไวหน่อยเด้อพี่ๆจ๋าเดี๋ยวต้อง ออกไปทำงานนะคะ ฮานอยวันนี้นะคะชุด โค้ง สุดท้าย3คู่นะคะ สำหรับตัวเด่นนะคะเด่นสุดก็คือ1นะคะพี่ๆจ๋า มี1มี9แล้วก็ มี3นะคะมี1มี9มี3 1นะคะ1แอดมี1 4 1 5ส่วน9นะคะ แอดมี91 93นะคะ ส่วนเด่นที่3นะคะพี่ๆจ๋าส่วนเด่นที่3 32 38นะคะอย่าลืมนะถ้าใครไม่ชอบ9กลับหัวเป็น6นะคะพี่ๆจ๋า มาดูตัวที่ แอดเน้นนะคะสำหรับในเด่นที่1ในเด่นที่1แอดเน้นไปที่15นะคะ9แอดเน้นไปที่93แล้วก็3แอดเน้นไปที่38นะคะพี่ๆจ๋าอันนี้ก็คือรวมทั้งหมด4นอยเด้อสำหรับพี่ๆ FC ที่เข้ามารับชมใหม่นะคะ รวมทั้งหมด4นอยนะคะชื่นชอบค่อยตามไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยนะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่มาติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ